นะฮะดรธีรยุทธ์บุญมีนั้นยังเป็นนักวิจารณ์การเมืองนักวิพากษ์การเมืองวิเคราะห์การเมืองได้ ดีแบบ top top ของประเทศเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีได้ สรุปไว้หลายประเด็นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น่าจะนำมา ตั้งหลักคิดกันดูว่าตกลงแล้วสิ่งที่อาจารย์ธีรยุทธ์พูดนั้นจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่า หลายประเด็นครับประเด็นแรกก็คือในช่วงหลังปีห้าสามนั้นมีแนวคิดประชาธิปไตยที่ถูกเสนอที่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันหนึ่งคือประชาธิปไตยเชิงเสรีนิยม แบบที่ ท่านอดีตนายกคุณอนันต์ปัญญารชุน ได้เคยเสนอคือเน้นหลัก good governance นะครับ แบบที่สองคือแบบชุมชนนิยมคือแบบที่นายแพทย์ประเวศวสีได้เสนอ แบบที่สามคือประชาธิปไตยแบบประชานิยม ซึ่งเป็นแนวทางตามนโยบายของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและสิ่งที่ เสื้อแดงนั้นเสนอให้ออกมาเป็นนโยบายเศรษฐกิจแบบประชานิยม ที่มีนโยบายที่เอื้อประโยชน์ชาวบ้านรากหญ้าแล้วก็ ชาวบ้านชอบนะฮะต่างจังหวัดชอบ เสร็จแล้วสี่ก็คือประชาธิปไตยแบบ กษัตริย์นิยม โดยเอากษัตริย์นั้นเป็นศูนย์กลางของการแก้ปัญหา เป็นทิศทางทั้งหมด ของประเทศซึ่ง ในส่วนนี้อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีก็วิเคราะห์ต่อไปว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าจริงแล้วสถาบันนั้นควรที่ต้องอยู่ในสถานะที่เหมาะสมเหนือการเมือง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะมีการปรับแก้ไขก็คือต้องปรับหาความ อพอดีนะฮะก็อาจารย์ธีรยุทธ์ก็วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ การเมืองในปัจจุบันด้วย นะครับแล้วก็พูดถึงวิวัฒนาการของประชาธิปไตยของไทย ย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันซึ่งผมเข้าใจว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนั้นจะ ร่ายยาวอีกรอบหนึ่งนะฮะ น่าลองคิดดูว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์ธีรยุทธ์ได้พูดมานั้นก็มี มีมีสิ่งที่ ตรงประเด็นอยู่เหมือนกัน คืออาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่าระบบการเมืองของทั่วประเทศเกิดจากการต่อสู้ของกลุ่มคนในประเทศนั้นๆ ที่มีแผนที่ไม่ซ้ำกันคงไม่มีประชาธิปไตยใดที่เป็นอุดมคติ แต่จุดสำคัญคือการต่อสู้ของคนในประเทศนั้นๆต่อสู้แบบไหนการเมืองก็เป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าพูดกันชัดๆก็คือว่าถ้าไม่มีการต่อสู้สิ่งที่บ่นนั้นมันก็ไม่กลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่นดังนั้นต้องทำ นั้นในการปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์ยกตัวอย่างว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆลอยๆอย่างเช่นคนไทยจะมีเสรีภาพก็ต้องเกิดเหตุการณ์ ก่อนมีการต่อสู้กันก่อนยกตัวอย่างสิบสี่ตุลาเนี่ยนะฮะก่อนนั้นเนี่ยวิจารณ์ทหารก็ไม่ค่อยได้แต่หลังจากนั้นเริ่มสามารถวิพากษ์วิจารณ์ทหารได้ อาจารย์ธีรยุทธบุญมีได้พูดถึงสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ concept ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะและการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยมักจะเผชิญกับ อุปสรรคเสมอแต่ถ้าเกิดการต่อสู้นั้นไม่เกิดขึ้นนะฮะโครงสร้างทางการเมืองใหม่ ที่เพิ่มสิทธิ์ให้กับประชาชนนะฮะถ้าพูดถึงการต่อสู้ในช่วงปีสองห้าหนึ่งหก สองห้าหนึ่งเก้ามาจนถึงสองห้าสามสี่ สองห้าสามห้า และหลังจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าการต่อสู้ไม่เกิดขึ้น สิทธิ์ที่ทุกวันนี้มีอยู่ มันก็คงจะไม่ได้รับมาอย่างเต็มที่ ในแบบที่ประชาชนนั้นต้องการ พูดถึงเรื่องนี้ให้ดูอีกคำพูดหนึ่งของอาจารย์ธีรยุทธบุญมีนะครับในขวดนี้เนี่ยอาจารย์ธีรยุทธได้พูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบัน บอกว่าปัจจัย ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดจากการที่กลุ่มอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พูดได้ว่าเป็นความขัดแย้งระดับรากหญ้ากับระดับรากความคิด กล่าวคือในรากหญ้านั้นก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงที่ชื่นชมกับความคิดประชานิยมที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายอีกกลุ่มคือรากความคิดเดิมที่ชื่นชมศรัทธาในสถาบัน ความขัดแย้งในวันนี้จึงไม่ใช่ความขัดแย้งพื้นฐานอีกแล้ว แต่เป็นความขัดแย้งในรากสังคมอย่างแท้จริง และไม่ใช่เรื่องว่าจะบอกว่าฝ่ายหนึ่งนั้นจงรักภักดีแล้วอีกฝ่ายไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่ดีมาสรุปแค่นั้นและจะจบแค่นั้น ในอนาคตผมคิดว่าอาจารย์ธีรยุทธบุญมีก็คงจะพูดถึงประเด็นนี้อีกแต่สิ่งที่ผมได้ที่สำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์การเมืองของอาจารย์ธีรยุทธบุญมีไม่ใช่ว่าประชาธิปไตย เวอร์ชันไหนมันดีที่สุด นะฮะแต่ว่าแท้ที่จริงเนี่ยระบบการเมืองของทุกประเทศเนี่ย มันเกิดจากการต่อสู้ อันนี้แตกต่างจากการที่จะมานั่งสรุปว่าระบบการเมืองระบบการเมืองในที่นี้พูดง่ายๆก็คือโครงสร้างสถาปัตยกรรมทางการเมืองนะว่าฝ่ายไหนจะมีอำนาจ มากที่สุดนะในการบริหารจัดการอำนาจในประเทศนะจะไปอยู่ที่กองทัพจะไปอยู่ที่ศาลจะไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะไปอยู่ที่สภา นะฮะหรืออาจจะไปอยู่ที่องค์กรอื่นๆหรืออำนาจอื่นๆในสังคมเนี่ย ระบบการเมืองที่เหมาะสมสำหรับประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นมาและมันเหมาะสมสำหรับประเทศนั้น หลังจากที่กลุ่มอำนาจต่างๆในสังคมในประเทศนั้น ต่อสู้กัน ต่อสู้กันอาจจะเป็นการต่อสู้กันด้วยการใช้กำลังหรืออาจจะเป็นการต่อสู้กันด้วยการใช้การเอาชนะกันทางความคิดอันนี้มันก็แล้วแต่ ความป่าเถื่อนของประเทศที่เราพูดถึงนะถ้าป่าเถื่อนมากในที่สุดก็จะเป็นการต่อสู้กันด้วยการใช้กำลัง แต่ว่าถ้าไม่ป่าเถื่อนก็เป็นการต่อสู้กันทางความคิดแล้วในที่สุดมันจะมีการตกผลึก เมื่อผ่านไปถึงจุดหนึ่งก็จะมีโครงสร้างอำนาจทางการเมืองที่ประชาชน นั้นยอมรับไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อยแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นธรรมสำหรับทุกฝ่ายสิ่งที่ได้จากอาจารย์ธีรยุทธบุญมีก็คือว่าก็คือความเป็นจริงว่าระบบการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนได้ หาก มีความพยายามที่จะต่อสู้กันทางความคิด แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆทุกคนนิ่งเฉยแล้วไม่ได้เสนออะไรที่แปลกใหม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่ ในที่สุดเราก็จะคงอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่แบบที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ว่าประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ดีๆจะไม่มีใครยื่นมาให้ ประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ต้องเรียกร้องถึงจะได้ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ นิตยสาร Newsweek ฉบับล่าสุดนะครับก็ไม่ค่อยเป็นกลางสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูหน้าปกจะเห็นประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามาแล้วก็จะมีบทความของแอนดรูว์ ซอลลิแวน ซึ่งเป็นบทความที่มีชื่อว่า Why are Obama's Critics so dumb ทำไม บรรดานัก วิพากษ์วิจารณ์ political pundit ที่ออกมาต่อว่า ต่อขานบารักโอบามาว่าเป็นประธานาธิบดีที่ล้มเหลวเนี่ยทำไม คนที่วิจารณ์โอบามาโอบามานั้นไม่ค่อยฉลาดนะฮะทำไมโง่จัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า Newsweek นั้นไม่เป็นกลาง นะฮะแล้วก็สงสัยต้องการให้บารักโอบามากลับมาเป็นประธานาธิบดีต่อ เข้าไปอ่านดูข้างในจริงแล้วบทความนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือมันไม่ได้เอียงเองขนาดนั้นนะฮะนี่ฮะเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ดนะฮะเขาบอกว่า the long game เขาบอกว่าโอบามาวางแผนไว้ดีแล้วปล่อยให้คนนั้นวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่ามียุทธศาสตร์ระยะยาว ในการที่จะชนะการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีนี้เขาแค่ชื่นชมว่าโอบามานั้นวางแผนระยะยาวในการสู้กับ Republican แต่ในขณะเดียวกันผมจะแนะนำบทความอีกอีกเอ่อ เรื่องหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับอเมริกาฮะ นี่ นะฮะให้ดูนิดเดียว Rich America Poor America เขียนโดย Niall Ferguson นะฮะข้อมูลที่น่าสนใจในในเล่มนี้คืออย่างนี้ฮะ Rich America Poor America คือในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย รายได้เฉลี่ยนะฮะของคนที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทใหญ่ๆในสหรัฐเนี่ยบรรดา ซี อี โอ เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรายได้เฉลี่ยของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดห้าร้อยบริษัทในสหรัฐเนี่ย ของผู้บริหารนะเพิ่มขึ้นมาจากหนึ่งล้านมาอยู่ที่สิบสามล้านภายในระยะเวลาสี่สิบปี หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รายได้เฉลี่ยของประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก สี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญมาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญเพิ่มขึ้นมา สามร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเฟอร์กูสันเขาพยายามสรุปว่า รายได้ของบรรดา ซี อี โอ เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เท่าถ้าเปรียบเทียบกับการเพิ่มขึ้นมา สามร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยของคนอเมริกัน ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมันถึงกว้างขึ้น พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีเรื่องราวการเมืองอีกหลายประเด็นครับสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย รอยไทย ทันใจ อร่อยจริง
คุณอุเทนชาติพิญโยซึ่งเป็น คีย์แมนในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานเนี่ยวันนั้นเขาได้พูดถึง เรื่องของราคาก๊าซ เอ็น จี วี ที่มีการปรับสูงขึ้นเนี่ยนะฮะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ ผู้ประกอบการรถแท็กซี่นั้นขอปรับขึ้น ค่ามิเตอร์แต่ในขณะเดียวกันคุณอุเทนเขาก็ให้ข้อมูลด้วยว่าในความเป็นจริงในค่ามิเตอร์ในปัจจุบันที่เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเนี่ย เป็นค่ามิเตอร์ที่เขาคำนวณจากรถแท็กซี่ ที่ใช้น้ำมันธรรมดาน้ำมันธรรมดาที่เป็นอยู่ก็คืออาจจะเป็นดีเซลอาจจะเป็นเบนซินก็แล้วแต่แต่ว่าพูดง่ายๆไม่ได้คำนวณจาก ต้นทุนที่ ถูกในระดับของก๊าซธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ประกอบการรถแท็กซี่ซึ่งผมก็เห็นใจผู้ประกอบการรถแท็กซี่แต่ละรายนะครับผมก็ขึ้นแท็กซี่บ่อยอยู่เหมือนกัน แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องการให้ค่ามิเตอร์มันแพงไปกว่านี้แต่ว่าเอาเอาหลักเหตุผลของเรื่องของตัวเลขของต้นทุนมานั่งถกเถียงกันจริงๆเนี่ยเห็นใจคนขับแท็กซี่แต่ว่าถ้าคุณจะมาขอขึ้นค่ามิเตอร์ในช่วงนี้เพราะว่าเขาจะขึ้น ราคาก๊าซ เอ็น จี วี เดือนละห้าสิบสตางค์ จนในที่สุดเนี่ย พอถึงปลายปีอาจจะแพงขึ้น สักหกบาทเนี่ยนะฮะ หรือเขาอาจจะหยุดที่แค่สองบาทหรือสี่บาทแล้วแต่ที่มีการต่อรองกันกับบรรดากลุ่ม รถร่วมที่ไปชุมนุมกันในวันนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะมานั่งขอขึ้นค่ามิเตอร์นั้นบอกผมบอกเลยว่าคุณขอไม่ได้เพราะว่าในความเป็นจริงอย่างที่คุณอุเทนชาติพิญโยคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยเขาบอก ก็คือค่ามิเตอร์ในปัจจุบันนั้นคำนวณจาก ดีเซลและเบนซินนะฮะไม่ได้คำนวณจากราคาก๊าซ เอ็น จี วี ซึ่งถูกกว่า มากๆนะก๊าซ เอ็น จี วี นั้นถูกกว่ามากๆต่อให้ขึ้นก็ยังถูกมากทีเดียว นะเพราะจริงๆมันต้องแพงกว่านี้แล้วถ้าคุณไปใช้อย่างอื่นมันก็จะแพงกว่า เอ็น จี วี เพราะฉะนั้นขึ้นค่ามิเตอร์ไม่ได้นอกเหนือไปจากนั้นเหตุผลอื่นๆสำหรับ คนใช้การโดยสารสาธารณะเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกอยู่ดีนะฮะ ในปัจจุบันคนที่ขึ้นแท็กซี่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีทางเลือกไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากขึ้นรถโดยสารประจำทางหรือรถเมล์ คือส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มี สายของรถเมล์รถโดยสารประจำทางที่เข้าไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการที่จะเดินทางไปเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ขึ้นแท็กซี่นั้นไม่ได้ขึ้นเพราะมีทางเลือก และในขณะเดียวกันคนที่ขึ้นแท็กซี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพราะมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันอันตรายเกินไป อันตรายเกินไปมันบางคนก็กลัว นะกลัวขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ปลอดภัยก็ต้องขึ้นรถแท็กซี่ผมกำลังจะบอกว่านี่คือ Public Transport นี่คือ รถโดยสารสาธารณะในแบบที่จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้มีทางเลือกแต่ต้องขึ้น ไม่มีเงินมากพอที่จะมานั่งดาว รถผ่อนรถ อันตรายเกินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ แล้วเสร็จแล้วรถเมล์ก็ไม่สะดวกนะฮะไม่มีสายที่วิ่งไปถึงแถวซอยหน้าบ้าน การใช้แท็กซี่เป็นความจำเป็นแล้วเพราะฉะนั้น น่าลองคิดดูกระทรวงคมนาคมอย่าไปปล่อยให้ผู้ขับแท็กซี่นั้นกดดัน ค่ามิเตอร์ต้องอยู่เท่าเดิม พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับ ธรรมศาสตร์ฮะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เอายังไงดีฮะช่วงหน้าฮะ เมื่อช่วงแรกได้พูดถึงการวิเคราะห์การเมืองของดรธีรยุทธ์บุญมีไปแล้วนะครับในอดีตเนี่ยเวลาอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนั้นออกมาพูดเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่านี่เป็นขาประจำแต่ว่าในความเป็นจริงอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองเนี่ยทุกคนนั้นฟังนะฮะคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเมืองก็ พึ่งพาอาศัย การวิเคราะห์ของอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีว่าเป็นอะไรที่ เหมือนเป็น the gold standard วันนี้ผมก็เลยท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนั้นยังเป็นนักวิเคราะห์การเมืองชั้นนำของประเทศอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมเองเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าอาจารย์ธีรยุทธ์ยังเป็นนักวิเคราะห์การเมืองชั้นนำของประเทศอยู่ top top เลยแล้วก็แม่นมากเวลาวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมือง แต่ผู้ชมรายการนี้สงสัยจะไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าผลโหวตออกมาประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่า คุณลองดูผลเองแล้วกันฮะ ผมจะพยายามหาคำถามที่สร้างความแตกแยกในกลุ่มผู้ชมรายการนี้ได้มากกว่านี้หน่อยแล้วกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาจารย์ธีรยุทธ์นั้นเป็นนักวิเคราะห์ชั้นนำและผมอยากจะรู้มุมมองของอาจารย์ธีรยุทธ์เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง ผมอยากให้อาจารย์ธีรยุทธ์ฟันธงมากกว่าว่าควรไม่ควรแก้หนึ่งหนึ่งสอง อาจารย์ธีรยุทธ์เห็นด้วยกับนิติราษฎร์ไหม หรือมาแนวอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์มาแนวคุณกนกรัฐวงศ์สกุลมาแนว คุณจิตรพัฒน์พิรมภักดีมาแนวหมอตุลสิทธิสมวงศ์อาจารย์ธีรยุทธ์อยู่ตรงไหน อาจารย์ธีรยุทธ์เห็นด้วยกับนิติราษฎร์หรือเปล่านี่อยากจะได้ยินคำพูดนี้มากกว่า หรือไม่ก็ฟันธงไปเลยว่าหนึ่งหนึ่งสองควรไม่ควรแก้ด้วยเหตุผลอย่างไร นั่นคือการวิเคราะห์ แบบที่คนไทยนั้นอยากทราบ อยากทราบ วิเคราะห์แบบยืนบนปัญหาแล้วก็ดูความขัดแย้งอันนี้ ใครๆก็ทำได้นะฮะก็หวังว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเผยจุดยืน ให้ทุกคนได้ทราบ Daily Quote วันนี้อาจารย์เกษียรเตชะพีระซึ่งก็เคลื่อนไหวสนับสนุนการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เห็นด้วยกับหลายสิ่งหลายอย่างที่นิติราษฎร์นั้นเสนอ อาจารย์เกษียรเตชะพีระซึ่งก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์ซึ่งธรรมศาสตร์ก็เป็นธีมของข่าวทุกข่าวในช่วงนี้ในประเทศไทยนะฮะแต่ฟรีทีวีก็หายไปไหนไม่รู้ อาจารย์เกษียรบอกว่าข้อคิดข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์ แค่ต้องการให้ประชาธิปไตยนั้นสมบูรณ์ให้ภารกิจการสร้างประชาธิปไตยในเมืองไทยที่คั่งค้างมาตั้งแต่การอภิวัตสองสี่เจ็ดห้านั้น บรรลุผลสมตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎร แต่ว่าในขณะที่อาจารย์เกษียรเตชะพีระนั้นยังจดจำถึงอุดมการณ์ของดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ สงสัยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยที่ต่อก่อตั้งถูกก่อตั้งโดย หัวหน้าคณะราษฎรอาจจะ ลืมชั่วคราว จิตวิญญาณ ของคณะราษฎรหรืออย่างน้อยจิตวิญญาณของ คนที่บังเอิญเป็นหัวหน้าคณะราษฎร เป็นผู้นำจิตวิญญาณในการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้าซึ่งมาก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ซึ่งอยู่ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตอนนี้ วันนี้ Daily Pick ก็เลยมีภาพนี้มาให้ปรากฏให้เห็นได้ชัดกันว่าตกลงธรรมศาสตร์เนี่ย นี่ฮะ มติชนก็บอกว่าล้อกันเล่นเสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์ทำไมปีนี้มันเหลืองมากกว่าแดง มันจริงๆแล้วภาพนี้มัน มัน symbolically captures the essence of this conflict ภาพที่เสื้อเชียร์ของธรรมศาสตร์ในปีนี้เนี่ยมันเหลืองมากกว่าแดง ตั้งแต่สมัยที่นายสนธิลิ้มทองกุลไปจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะตอนนั้นก็ใช้หอหอประชุมของเขา เพราะว่าทาง Modern Nine เขายกเลิกรายการเมืองไทยรายสัปดาห์คุณสนธิไปจัดรายการที่ไหนรู้ไหมฮะ ก่อนที่จะไปจัดแบบชุมนุมที่สวนลุมพินีก่อนที่จะไปชุมนุมที่แถวถนนราชดำเนินแถวลานพระบรมรูปทรงม้านะฮะตอนนั้นเนี่ยที่พันธมิตรไปชุมนุมกันเนี่ย ตอนนั้นธรรมศาสตร์นั้น ก็เปิดให้คุณสนธิไปจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่นั่น ท่านอธิการบดีตอนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเชิญแล้วนะฮะท่านอธิการบดีคือคุณสุรพลนิติไกรพจน์ตอนนั้นก็เปิดโอกาส ให้คุณสนธิลิ้มทองกุลและบรรดา แกนนำพันธมิตรนะแล้วก็บรรดาประชาชนที่ เห็นชอบกับข้อเสนอของคุณสนธิของทางพันธมิตรซึ่งเหลืองมากๆใช่ไหมฮะในช่วงนั้น ให้เข้าไปนั่งฟังกัน เป็นการ เปิด ให้มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ก็ไม่ใช่อาจารย์ของธรรมศาสตร์ไปจัดจริงแล้วเป็นคนนอกมาจัดเลยด้วยซ้ำไป แต่มาจนถึงยุคนี้อาจารย์ของธรรมศาสตร์กันเองเสนอในการแก้กฎหมาย ซึ่งเป็นกฎหมายที่องค์กรสหประชาชาติ องค์กร สหภาพยุโรป องค์กรนิรโทษกรรม สากล องค์กร สิทธิมนุษยชนแห่ง เอเชีย และประเทศสหรัฐอเมริกา และไปนั่งดูรายชื่อขององค์กรระหว่างประเทศ อีกประมาณสิบองค์กรก็ยังเอามาได้ถ้าไปลากกันดูทั้งหมดเนี่ย องค์กรต่างๆเหล่านี้สนับสนุนให้มีการแก้ไขคราวนี้บังเอิญเนี่ย ดันมีอาจารย์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งสอนกฎหมายอยู่ในธรรมศาสตร์ แล้วเขาทนไม่ได้เขาทนไม่ได้กับโครงสร้างกฎหมายที่ริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของราษฎร เขาก็เลยออกมาเคลื่อนไหวในขณะที่นักวิชาการอื่นๆนั้นเขาก็อยู่นิ่งเฉยเพราะว่าเขาไม่ต้องการเจ็บตัว นักวิชาการก็อยู่นิ่งเฉยไม่ต้องการเจ็บตัวสื่อกระแสหลักโดยเฉพาะโทรทัศน์ฟรีทีวีก็ไม่ต้องการเจ็บตัวก็ไม่รายงานข่าว แต่เบื้องลึกหลายฝ่ายก็เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์ในขั้นต้น เสนอในสิ่งที่ ในที่สุดแล้วเนี่ยเพิ่มสิทธิ์ให้กับราษฎร แต่ว่ามาจนถึงวันนี้อธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดันตั้งใจที่จะริดรอนสิทธินั้นด้วยข้ออ้างว่าในที่สุดอาจจะสร้างความแตกแยก แล้วเป็นหกตุลาสอง ถ้าเกิดเป็นอธิการแล้วไม่สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับอาจารย์ที่นั่งจัดงานสัมมนา ในรั้วมหาวิทยาลัยได้ทั้งทั้งที่สามารถขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยดูแลก็ยังได้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะเป็นผู้บริหารขององค์กรได้อย่างไร เรื่องนี้ต้องพูดต่อในวันพรุ่งนี้ในรายการ Wake Up Thailand แล้วก็จะมีการวิเคราะห์กันต่อว่าทำไมเนี่ย แล้วเราจะย้อนกลับไปดูถึงที่มา ของอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ตั้งแต่สมัยร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำไมมาถึงวันนี้แล้วท่านอธิการ มีจุดยืนในแบบนี้ แล้วทำไมวันนี้ธรรมศาสตร์กลับเป็น รั้ว รั้วของสถาบันการศึกษาที่ ไม่เปิดโอกาสให้อาจารย์ ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้เองเนี่ย สามารถแสดงความคิดเห็นในการปฏิรูปกฎหมายเพื่อทำให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ทำไม ไม่เปิดโอกาสนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมมันแย่ขนาดนี้ นะครับพูดต่อในวันพรุ่งนี้แล้วก็ในวันถัดไปด้วย โดยด้วยความเคารพกับอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ซึ่งเป็นคนที่ มีอัธยาศัยที่ดีเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อยแล้วก็ด้วยความเคารพจริงๆแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับ คำสั่งล่าสุด และเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงจุดยืน ของอาจารย์ด้วยส่วนตัวและจุดยืนของผู้บริหาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งอันนี้ ผิดหวังกันไปทุกคน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกับรายการ Wake Up Thailand เช้าพรุ่งนี้นะครับ เจ็ดนาฬิกาแล้วก็ Daily Dose คืนวันพรุ่งนี้ตามปกติ สำหรับข่าวข่าวต่างประเทศนะครับ ชมรายการ World Update วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ